Ice Ice Roby.
Like Shout out Hustle he never leave นี่คือเรื่องจริง I can say so. Shout out Secret ที่ทำตากูกี้กินเนียม he still the same flow ที่กูพูดออกไปมันออกมาจากใจถ้าเกิดมึงลำบาก I don't say no และถ้าเกิดใครปลอมไม่ได้ talking bitch กูรับประกันว่ามัน K O ถ้ามึงยังไม่หยุด stop play with me ไอเสกไอไอ we ก็ pay that มึงเห็นเป่ากูหนักนั่นมันไม่ใช่ rack แต่มันคือ O G ที่มันเต็มแบกกูไม่คุยกับมึง don't call me bro เพราะกูรู้ว่ามึง cap มึงคงไม่รู้ว่ากูผ่านอะไรเพราะมึงไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตอนแรกเสกนนเก่งไอไปกี้ smoke weed every day เริ่มเมาตั้งแต่พินทาวมันก็มีแค่เพื่อนที่มันอยู่กับกู I don't need you bitch just my crowd มึงไปพูดลับหลังแต่พอเจอต่อหน้า bitch you can say how แล้วกูยังไม่หยุด I make for my fam กูจะทำให้แม่กู so proud มันยังมีหลายเรื่องที่ I wanna say แต่ถ้ากูพูดไป you can get it bitch you never know I'm trying to pay like กูจะ made it คิดว่ากูจะล้ม for you pussy boy กูคิดว่ามึงคิดผิด แล้วกู respect แค่ J F G if you came inside มึงควรหลีกอะ Pussy on word like pussy gone die กูรู้ I can lie I see beyond murder like you never try กูไม่สนกูยังคง fly ถ้าเกิดมึงจะเล่นกูอยู่ในแต่ play me มึงเก็บเหรียญเอาไว้ตอนตาย กูยังคง rap it but you can jack it ไอ yo fuck pussy gone die Shout out Hustle he never leave นี่คือเรื่องจริง I can say so. Shout out Supreme ที่ทำตากูกี้กินเนียม he still the same flow ที่กูพูดออกไปมันออกมาจากใจถ้าเกิดมึงลำบาก I don't say no และถ้าเกิดใครปลอมไม่ได้ talking bitch กูรับประกันว่ามัน K O ถ้ามึงยังไม่หยุด stop play with me ไอเสกไอไอ we ก็ pay that มึงเห็นเป่ากูหนักแต่มันไม่ใช่ rack แต่มันคือ O G ที่มันเต็มแบกกูไม่คุยกับมึง don't call me bro เพราะกูรู้ว่ามึง cap มึงคงไม่รู้ว่ากูผ่านอะไรเพราะมึงไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตอนแรก